ตำนานพระแม่กวนอิมโพธิสัตว์ องค์เจ้าแม่กวนอิม พระองค์เป็นธิดาของพระเจ้าเหมี่ยวจวงกับพระนางเซี่ยวหลิน ผู้ครองอาณาจักรซิงหลินอันยิ่งใหญ่เป็นธิดาองค์ที่สาม เจ้าแม่กวนอิมมีนามเดิมว่าเมี่ยวเซียง เมี่ยวสัน พระพี่นางองค์แรกชื่อเมี่ยวเชงอภิเษกกับข้าราชการชั้นบัณฑิต มีสติปัญญาล้ำเลิศยิ่งนักส่วนองค์ที่สองอภิเษกกับนายทหาร เป็นแม่ทัพใหญ่มีฝีมือในการรบพุ่ง เป็นที่เกรงกลัวแก่ข้าศึกศัตรูพระราชบุตรเขยทั้งสอง จึงเป็นที่ปรึกษาสำคัญของพระเจ้าเหมี่ยวจวงในการทำศึกสงคราม พระองค์ต้องการแผ่อำนาจ ยึดครองเมืองอื่นๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุดไร้ความเมตตากับประชาชนในเมืองข้าศึก ซ้ำพระองค์ไม่ยอมรับนับถือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กับเห็นว่าพระธรรมคำสอนของพระองค์สอนให้พ่ายแพ้อ่อนแอ ไม่สามารถจะสร้างความยิ่งใหญ่ได้ พระราชธิดาเมี่ยวซันหาได้เป็นเช่นพระองค์ไม่ พระนางมีสิริโฉมงดงาม และยังมีน้ำพระทัยประเสริฐมีเมตตากรุณา ช่วยเหลือผู้ทุกข์ยากผู้เจ็บป่วยเสมอ แม้ทหารเชลยฝ่ายตรงข้ามที่ถูกจับมาขัง ก็ยังได้รับความเมตตาปราณีจากพระนางเมี่ยวซันเสมอ การช่วยเหลือแต่ละครั้งต้องทำอย่างลับๆปิดบังซ่อนเร้น มิให้พระราชบิดาทรงทราบมิฉะนั้นจะถูกลงอาญาอย่างหนักและเฉียบขาด บางครั้งพระนางก็ต้องปลอมพระองค์ เพื่อไปช่วยเหลือผู้ได้รับทุกข์ทรมานแต่ความก็ทราบถึง พระราชมารดาก็ทรงตักเตือนและให้ระมัดระวัง พระนางเมี่ยวซันถึงวัยที่จะมีคู่ครอง พระราชบิดาจึงมีรับสั่งให้พระนางเลือกบุคคลที่มีความสามารถในเชิงรบ เพื่อเป็นกำลังในการขยายอาณาจักรต่อไปแต่พระนางเมี่ยวซันก็ปฏิเสธ โดยพระนางกราบบังคมทูลว่าไม่ขอมีคู่ครอง ขอบวชเป็นภิกษุณีในวัดขจัดบาปเพื่อบำเพ็ญกุศล จนกว่าจะบรรลุถึงพระโพธิญาณ คือความรู้แจ้งในธรรมจะได้ไปสอนธรรมทั่วทิศในจักรวาล และนำพระบิดามารดาขึ้นไปสู่สวรรค์ ช่วยผู้ได้รับความทุกข์ ทรมาน กลับใจคนชั่วให้เป็นคนดีให้ทุกคนสร้างความดี พระราชบิดาทรงทราบก็บังเกิดความพิโรธในพระทัย แต่ก็ระงับไว้และทรงเกลี้ยกล่อมให้พระธิดามีคู่ครองแทนการออกบวช ทั้งวิธีแข็งกร้าวและนุ่มนวลแต่ก็ไม่สำเร็จ พระเจ้าเมี่ยวจวงจึงเนรเทศไปบวชเป็นภิกษุณีที่อารามนกขาว และทำงานทุกอย่างตั้งแต่กวาดลานวัดตักน้ำ พาฟืนหุงข้าวดุจสามัญชนด้วยพระธิดามี บารมีมากเทพยดาที่สถิตอยู่บริเวณต่างๆ ก็พากันมาช่วยทำงานเรียบร้อยหมด เทพยดาเหล่านี้เชื่อกันว่าเคยได้รับส่วนบุญกุศลที่ พระนางสร้างสมมาในอดีตชาติ พระราชบิดาได้ทรงทราบเรื่องราวทั้งหมด พระองค์มีความพิโรธนักเพราะกลัวว่าอิทธิฤทธิ์ ของพระธิดาจะเลื่องลือไปแล้วทหาร ประชาชน จะเลื่อมใสพากันออกบวชจะทำให้อาณาจักรของพระองค์อ่อนแอลง จึงมีบัญชาให้เผาอารามนกขาวทันทีแต่พระธิดาเมี่ยวสัน ก็ตั้งสมาธิจิตอย่างแน่วแน่อธิษฐานบารมีหากกรรมของพระองค์ยังไม่สิ้น ขอให้ได้รับเคราะห์กรรมเหล่านี้แต่เพียงผู้เดียวเถิดผู้อื่นอย่า ได้รับความเดือดร้อนด้วยเลยและขอให้พระองค์ ได้มีโอกาสช่วยผู้ที่มีทุกข์ร้อนให้สิ้นไปด้วยเถิด ครั้นสิ้นคำอธิษฐานฝนก็ตกมาดับไฟที่ลุกลามอารามนกขาวจนหมดสิ้น พระเจ้าเมี่ยวจงหาได้หยุดยั้งการทำลายภิกษุณีเมี่ยวสัน สั่งให้นำตัวพระนางเข้ามาในวังเพื่อทำการประหารชีวิตไปโดยมิได้คำนึงว่าเป็นเลือดในเชื้อสายของผู้ออกคำสั่งเอง พระภิกษุณีเมี่ยวสันหาตกพระทัยไม่ ทั้งไม่ร้องขอชีวิตกลับนั่งหลับตาทำสมาธินิ่งแผ่เมตตา ให้พระบิดาและทุกๆคนในพระทัยของพระภิกษุณีเมี่ยวสันกลับมีจิตสงสารพระมารดา ที่ทรงเลี้ยงดูพระองค์มาตั้งแต่เล็กๆยังไม่ได้ทดแทนพระคุณเลย ส่วนพระบิดาก็หลงมัวเมาในอำนาจมีแต่รบราฆ่าฟันผู้อื่น ย่อมนำไปสู่ภพภูมิที่ต่ำช้าต้องได้รับทุกข์ทรมาน ภิกษุณีเมี่ยวซันทรงดำริเช่นนั้นแล้ว ก็กระทำจิตให้นิ่งอยู่อยู่ในสมาธิภาวนานามของพระพุทธเจ้าเพื่อสลัดกิเลสทั้งปวง และถอดจิตออกจากพระวรกายทันใดนั้นเพชฌฆาต ก็ฟาดดาบอันคมกริบบนพระศอทันที่แตกก็ไม่เป็นอันตรายต่อพระนาง คมดาบไม่ระคายผิวหนังแม้จะใช้อาวุธอย่างอื่นก็ไม่สำเร็จได้ พระเจ้าเมี่ยวจวงจึงออกคำสั่งให้เอาผ้าแพรมารัดพระศอ ให้นางสิ้นชีวิตร่างของภิกษุณีเมี่ยวซันจึงล้มลงจากท่านั่งสมาธิ ทันใดนั้นก็ปรากฏควันสีขาวพุ่งตรงมาอย่างรวดเร็ว จากฟ้าทิศตะวันออกกลายเป็นเสือคาบพระภิกษุณีเมี่ยวซันเข้าสู่ป่าใหญ่ ส่วนกายทิพย์ของ พระภิกษุณีเมี่ยวซันมีเทพรับไปชมเมืองนรกพระนางบังเกิดความสลดพระทัยยิ่งนัก จึงมุ่งมั่นในการบำเพ็ญบารมีให้บรรลุถึง พระโพธิญาณเพื่อช่วยบรรเทาทุกข์ผู้อยู่ในนรกทั้งหลาย เมื่อเที่ยวเมืองนรกจนทั่วเทพ จึงนำกายทิพย์กลับมาร่างเดิมซึ่งถูกเสือ สวรรค์คาบเอาไปไว้ในป่าใหญ่ ภิกษุณีเมี่ยวซันรู้สึกพระองค์อีกครั้งเห็นมานพหนุ่มร่างงาม จับตาต้องใจอิสตรียิ่งนัก มาปรนนิบัติเพื่อทดสอบพรหมจรรย์ของนางว่าจะมั่นคงต่อการบำเพ็ญเพียงใด แต่มานพหนุ่มนั้นก็ประจักษ์ถึงแก่นแท้ของ พระนางว่ามั่นคงแน่นนอนในพรหมจรรย์ มานพหนุ่มจึงกลายร่างเป็นพระโพธิสัตว์ ท่านแปลงร่างมาเพื่อทดสอบจิตใจ และพาภิกษุณีเมี่ยวซันไปสู่แดนสงบซึ่งเป็นเกาะที่สวยงาม เพื่อบำเพ็ญบารมีฝึกจิตให้บรรลุถึงพระโพธิสัตว์ต่อไป ทรงบำเพ็ญอยู่นานเก้าปีเต็มโดยไม่ย่อท้อ จนสำเร็จเป็นพระโพธิสัตว์และได้รับการยกย่อให้เป็นใหญ่ในหมู่พระสงฆ์ และมีพระนามตามภาษาจีนว่ากวนอิมผอสัตว์ แปลว่าพระโพธิสัตว์เงี่ยหูฟังเสียงไกล ด้วยความกตัญญูเวทีโพธิสัตว์กวนอิม ทรงระลึกถึงพระบิดามารดาทรงทราบว่าพระบิดาประชวรนัก และมีผู้คิดปองร้ายจึงสั่งให้สารใช้ผู้เป็นศิษย์ไปช่วยพระบิดา โดยวางแผนและอุบายในการรักษา ส่วนพระเจ้าเมี่ยวจวงถึงจะประชวรหนักหาแพทย์คนใดรักษาไม่ได้แล้ว พระองค์ยังทรงมีทิฏฐิเป็นปฏิปักษ์ต่อพระศาสนา ไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากบุคคลในศาสนาถือ ว่าเป็นบุคคลนำความอ่อนแอและภัยความมั่นคงของแผ่นดินมาให้ ซานใช้ก็อาศัยอุบายของโพธิสัตว์กวนอิมเข้าไปถวายการรักษา ซานใช้ทูลว่าโรคของพระองค์จะหายต้องใช้แขนและ ดวงตาของพระโพธิสัตว์มาทำเป็นยา พระเจ้าเมี่ยวจวงจึงทรงสั่งให้เสนาบดีเดินทางไปยังเกาะตามที่ ซานใช้บอกครั้งแรกได้ดวงตาข้างซ้ายแขนข้างซ้ายของโพธิสัตว์มาก่อน รักษาโรคหายไปครั้งหนึ่งแต่ยังทรงทรมานอีกซานใช้ให้เสนาบดีส่งคณะ ไปเอาดวงตากับแขนขวาของพระโพธิสัตว์อีกจึงรักษาหาย เมื่อพระเจ้าเมี่ยวจวงหายดีแล้วจึงทรงทราบว่า พระโพธิสัตว์ที่สละดวงตากับแขนทั้งสองคือ พระธิดาเมี่ยวซันเองพระองค์จึงสำนึกบาปลดทิฐิลง มอบอำนาจราชสมบัติให้ราชบุตรเขยและออก เดินทางไปยังเกาะที่ประทับของพระโพธิสัตว์กวนอิมพร้อมด้วยมเหสี และพระพี่นางทั้งสอง พระเจ้าเมี่ยวจวงทรงปลดปล่อยเชลย คืนทรัพย์สินต่างๆที่ยึดมาเมื่อสมัยชนะสงคราม แล้วให้เสนาบดีที่เคยไปขอดวงตาและแขนจากพระโพธิสัตว์กวนอิม นำทางไปยังเกาะสงบสวยแห่งนั้นการเดินทางเต็มไปด้วยอุปสรรค ความยากลำบากมากมายพวกวิญญาณทั้งหลายที่พระองค์เคยประหาร ครั้งทำสงครามคอยติดตามอาฆาตจองเวร แต่ได้อาศัยบุญบารมีของพระมเหสีที่รับช่วงจากพระโพธิสัตว์กวนอิม และความแน่วแน่ที่จะเข้าสู่ความสงบของพระพุทธศาสนาของพระเจ้าเมื่อจวง พวกวิญญาณร้ายจึงทำอะไรพระองค์มิได้ ต่อมาซานใช้ได้ช่วยนำทางต่อจากเสนาบดีมาจนถึงเกาะ และได้เข้าเฝ้าพระโพธิสัตว์พระบิดามารดา ทรงกันแสงสงสารพระโพธิสัตว์ที่ไม่มีแขนและดวงตา พระโพธิสัตว์ทรงตรัสว่าพระองค์เต็มใจให้แขนและดวงตา เพื่อความกตัญญูเวทีต่อบิดามิได้เสียดายแม้ชีวิตของ พระองค์ก็ทรงเสียสละให้ได้ พระโพธิสัตว์กวนอิมกล่าวด้วยความบริสุทธิ์ใจ จึงตั้งสัจจะอธิษฐานให้แขนและดวงตากลับคืนมาดังเดิม ด้วยพระพุทธานุภาพแขนและดวงตาจึงคืนกลับมาเหมือนเดิม ทำให้พระบิดามารดาตลอดจนข้าราชบริพารที่ตามเสด็จยินดีอย่างมาก และขอศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์โดยแต่งกายสีขาว แยกชายและหญิงออกจากกันเพื่อให้บรรลุโสดาบันเป็น เบื้องต้นจะเร็วช้าสุดแต่บารมีของแต่ละคนที่สร้างสมมาในอดีตชาติ ตามตำนานกล่าวว่าพระโพธิสัตว์กวนอิม เป็นโพธิสัตว์ฝ่ายพระ พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์ที่มีชาวพุทธนับถือมากที่สุด เพราะทรงมีพระเมตตากรุณาโปรดสัตว์ทั่วไตรภูมิ ให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงกลับใจคนชั่วให้กลายเป็นคนดี เมื่อพระองค์จะเสด็จไปโปรดสัตว์ พระองค์จะแปลงกายให้ผู้พบเห็นยำเกรง ถ้าโปรดยักษ์มารพระจะแปลงองค์มีมือมากมาย โปรดกษัตริย์ก็จะแปลงเป็นกษัตริย์ถ้าโปรดอิสตรี พระองค์จะแปลงร่างให้งดงามกว่าหญิงทั้งปวง เหตุที่พระองค์ต้องปฏิบัติเช่นนี้ เพราะต้องการลดทิฐิของผู้มีอำนาจง่ายต่อการสั่งสอนธรรม ภาพเขียนหรือรูปปั้นของพระโพธิสัตว์กวนอิม ที่ปรากฏตามบ้านเรือนผู้คนเคารพกราบไหว้บูชา จะเป็นสตรีที่มีวงพักงดงามเรือนร่างอ่อนช้อย พระหัตถ์ซ้ายของพระองค์ทรงถือแจกันน้ำอมฤตที่สามารถปราบมารได้และพระหัตถ์ขวาทรงถือกิ่งหลิวอันศักดิ์สิทธิ์ไว้สำหรับประพรมน้ำอมฤตบนพระเศียรมีสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมรายการของเรา ทางเราจะนำรายการดีๆมานำเสนอท่าน หากท่านชอบอย่าลืมให้กำลังใจและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราในการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมา ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมรายการของเรา ทางเราจะนำรายการดีๆมานำเสนอท่าน หากท่านชอบอย่าลืมให้กำลังใจและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราในการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมา